สปอร์ตและหรูหรามาพร้อมชุดแต่งครบครันกันเลยทีเดียว
Say yeah. I like it, like it like that. I'll make 'em say yeah. I like it, like it like that. I'll make 'em say yeah. I'll make 'em say yeah.
สวัสดีค่ะ มาเจอกับน้องเออีกเช่นเคยนะคะสำหรับนะคะเราอยู่กันที่นี่นะคะเสรีไทยรถสวยสาขาสุราษฎร์ธานีนะคะ และน้องเอก็มาพร้อมกับนี่เลยนะคะ เจ้า HONDA Civic FC นะคะ เครื่องยนต์ 1.8e ปี 2017 นะคะ คันนี้ออกห้างอยู่ที่ 959,000 บาทนะคะ แต่วันนี้น้องเอหั่นราคามาให้เลยนะคะ ที่ 669,000 บาทเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวเราพาไปชมรายละเอียดเจ้าคันนี้แบบจัดเต็มกันไปเลยนะคะ มาต่อกันที่รูปลักษณ์ภายนอกกันเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ รูปทรงนะคะ เรียกได้ว่าสปอร์ตและหรูหรามากๆเลยนะคะ ใหม่ล้ำสมัยทุกๆองศานะคะ แล้วก็ด้านหน้านะคะ มาพร้อมกับไฟโปรเจคเตอร์นะคะ เป็นไฟ Daytime Running นั่นเองนะคะ มาพร้อมชุดแต่งสเกิร์ตครบครันรอบคันเลยทีเดียวนะคะ สำหรับในรุ่นนี้นะคะ ก็จะมีไฟเลี้ยวมาให้ตรงติดกับซุ้มล้อนะคะ เพื่อให้นะคะ เห็นเด่นชัดยิ่งขึ้นนะคะคันนี้นะคะ แล้วก็มาพร้อมกับล้อเดิมจากโรงงานขอบ 16 นะคะ มาพร้อมกับยางปี 2020 เลยทีเดียวนะคะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของบอดี้ด้านข้างกันบ้างนะคะ คันนี้บอกได้เลยนะคะ ว่ามองมุมไหนก็สวยใหม่ทุกองศานะคะ มาพร้อมกับกระจกมองข้างนะคะ สามารถพับเก็บได้นะคะ แล้วก็คิ้วนะคะคาดโครเมียมมาให้สวยงามและลงตัวเลยทีเดียวนะคะ เดี๋ยวเรามาต่อในส่วนของด้านหลังกันเลยนะคะ คันนี้นะคะมาพร้อมกับไฟท้าย LED แบบตัว C นะคะทำให้รถนะคะ สวยงามลงตัวในแบบของ Honda โดยเฉพาะเลยนะคะ และตกแต่งมาด้วยโลโก้ Honda นะคะ ข้างบนก็จะมีไฟเบรกดวงที่ 3 ให้นะคะทำให้เราปลอดภัยยิ่งขึ้นในตอนที่เราขับขี่ยามค่ำคืนนะคะ และเดี๋ยวเราไปชมห้องเก็บของภายในกันเลยค่ะ เปิดมานะคะ รถของเราเป็นรถเดิมไม่เคยผ่านการติดแก๊สนะคะ ภายในกว้างขวางนะคะ สามารถเก็บสัมภาระได้เยอะเลยทีเดียวนะคะ และก็ยังมาพร้อมนะคะกับอุปกรณ์นะคะ แม่แรงต่างๆ ครบครันนะคะ แล้วก็ยังมาพร้อมกับล้อสแปร์นะคะ ยังไม่ได้ใช้งานเลยนะคะ และคันนี้ยังมาพร้อมกับกุญแจรีโมทนะคะ และที่สำคัญนะคะ แค่เราถือกุญแจไว้ในมือนะคะ เราก็สามารถเปิดรถได้เลยนะคะ สมมุติว่ารถล็อกอยู่นะคะ แต่น้องเอแค่ถือกุญแจนะคะ ไว้ในมือนะคะ ก็เปิดออกได้เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาต่อในส่วนของภายในกันนะคะ ด้านหน้านะคะ เปิดมาก็จะเจอนะคะ ในส่วนของตัวรถนะคะ เป็นเบาะหนังสีดำนะคะ ตกแต่งมาเรียกได้ว่าหรูหราเลยทีเดียวนะคะ ถูกออกแบบมานะคะ เรียกได้ว่าลงตัวกับรุ่นนี้มากๆเลยนะคะ ใครที่สนใจในส่วนของ Civic แนะนำเลยนะคะ รุ่นนี้ตอบโจทย์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ ลูกเล่นต่างๆนะคะ พวงมาลัยก็เป็นแบบ Cruise Control นะคะ ควบคุมนะคะทางฝั่งด้านซ้ายก็เป็นหน้าจอ 5 นิ้วนะคะ ควบคุมทาง AM FM วิทยุได้หมดเลยนะคะ คันนี้ก็จะเป็นเกียร์ออโต้นะคะ มาพร้อมโหมดนะคะ ประหยัดพลังงานนะคะ Eco นะคะ แล้วก็เลื่อนมานะคะ ก็จะมีที่วางแก้วนะคะ ออกแบบมาอย่างสวยงามและลงตัวนะคะ เก็บอย่างนี้เลยนะคะ และที่สำคัญคันนี้ยังมาพร้อมกับ book service ให้ครบครันเลยทีเดียว เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของห้องผู้โดยสารด้านหลังกันบ้างนะคะ ว่าจะกว้างขนาดไหนนะคะ บอกได้เลยนะคะว่าสบายมากๆเลยนะคะ แล้วก็ยังมาพร้อมกับนี่เลยนะคะ เข็มขัดนิรภัยให้ทุกจุดเลยนะคะเรียกได้ว่า safe ผู้โดยสารอย่างเต็มที่ไปเลยนะคะ แล้วก็ยังมีในส่วนของอุปกรณ์อำนวยความสะดวกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นที่วางแก้วหรือจะเป็นพนักพิงก็ได้เช่นกันนะคะ ไม่ใช้ก็พับเก็บนะคะ เดี๋ยวเรามาต่อในส่วนของห้องเครื่องกันบ้างนะคะ เรียกได้ว่ารถสวยนะคะน็อตเดิมคันเดิมทุกจุดนะคะน็อตไม่มีรอยขันใด ๆ ทั้งสิ้นนะคะ ลูกค้าได้คันนี้ไปแน่นอนว่าถูกใจอย่างแน่นอนนะคะ เม็ดอาร์คทุกจุดยังคงสภาพเดิมนะคะ เครื่องหมายมอกนะคะ ก็ยังคงสภาพเดิมนะคะ เดิมๆจริงๆนะคะ เป็นสีเดิมจากโรงงานเลยนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับเจ้า Civic FC ปี 2017 คันนี้นะคะ ย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ เครื่องยนต์ 1.8E นะคะ ปี 2017 นะคะ เรียกได้ว่านะคะ ระบบตกแต่งจัดเต็มนะคะ คันนี้นะคะถ้าใครสนใจนะคะ รีบทักหาน้องเอเลยนะคะ ที่ 061 นะคะ 173 7878 นะคะ เท่านี้ยังไม่พอนะคะ น้องเอยังมาพร้อมกับโปรโมชั่นพิเศษเยอะแยะมากมายเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นนะคะ ดอกเบี้ย 0% ให้เลย 1 ปีนะคะ แล้วก็แถมฟรีนะคะ ถ่ายน้ำมันเครื่องให้อีก 2 ครั้งนะคะ GPS ช่วยเหลือฉุกเฉิน 24 ชั่วโมงให้นะคะ 1 ปีกันไปเลยนะคะ ไม่ว่าคุณจะเกิดเหตุฉุกเฉินนะคะ ทุกพื้นที่ของประเทศไทยนะคะ แค่ยกหูนะคะ เราอำนวยความสะดวกให้คุณเต็มที่ไปเลยนะคะ และนอกจากนี้นะคะ เรายังมีwarranty ในส่วนของเครื่องเกียร์ให้ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นพลาดไม่ได้เลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ใครสนใจนะคะ หรือจะเข้ามาดูที่โชว์รูมก็ได้นะคะ เสรีไทยรถสวยสาขาสุราษฎร์ธานีนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะน้องเอต้องขอฝากคันนี้ไว้ด้วยนะคะ คลิปหน้ามาเจอกันอีกทีนึงนะคะ ว่าน้องเอจะเอารถอะไรมาให้นะคะสำหรับวันนี้นะคะ ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ
I like it like it like that. I'll make 'em say yeah.